สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะพูดจากใจถึงแม่แตงโม กรรชัยพูดจากใจหลังเชิญแม่มาโหนกระแส จนถูกคนทั้งประเทศด่า ต้องบอกเลยว่าโดนกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักหลังจากที่นางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาได้เปิดใจร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยพิธีกรหนุ่มกรรชัยโดยเฉพาะประเด็นที่แม่ให้อภัยคู่กรณี 100% พร้อมเปิดเผยตัวเลขเรียกเงินเยียวยาและรวมไปถึงการพูดถึงเพื่อนๆของสาวแตงโมจนทำให้เกิดเรื่องบานปลายชาวเน็ตพร้อมใจกันติดแฮชแท็กโหนกระแสแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมแฮชแท็กแอนนาแฮชแท็กแตงโมทะยานพุ่งติดเทรนทันที ล่าสุดวันนี้หนุ่มกรรชัยได้จัดไลฟ์สดในชื่อว่าหอนกระแส พร้อมเชิญทนายตั้มมาร่วมพูดคุยกันถึงกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวและบางช่วงบางตอนกรรชัยได้กราบขอโทษคุณแม่จากใจที่ทำให้ท่านต้องถูกสังคมรุมด่า หลังเกิดเรื่องตนไม่กล้าโทรไปหาคุณแม่แต่เมื่อเช้าได้คุยกับต่อยพี่ชายแตงโมแล้วและบอกไปว่าต่อยด้วยความสัตย์จริงพี่เอาไม่อยู่พี่ขอโทษซึ่งต่อยก็เข้าใจ ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยยังได้ขอกราบขออภัยแม่แตงโมมาถ้าตนพาแม่มาออกรายการแล้วทำให้มีผลกระทบถึงตัวแม่และรู้สึกแย่มากแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้แม่เป็นแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พูดออกมาบอกจากใจเลยนะจากหัวใจผมเลยนะแม่ผมยังไม่คิดว่าแม่จะพูดเลยผมตกใจนะผมตกใจไม่ได้ตกใจเพราะแม่คิดแบบนี้นะแต่ตกใจที่ทำไมแม่กล้าพูดแบบนี้ออกมาแบบนี้ ผมเข้าใจว่าในมุมของแม่แม่มีสิทธิ์ที่จะคิดแล้วแม่จะทำอะไรเป็นเรื่องหลังบ้านแต่ที่ตกใจคือทำไมแม่ถึงกล้าพูดออกมาทั้งๆที่ผมไม่ได้ถามประเด็นไม่ได้อยู่เรื่องนี้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ